ก็สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาพบกับ VALORANT Team Deathmatch กันอีกแล้ว แต่วันนี้คลิปนี้พิเศษตรงที่ว่าเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนั่นก็คือพี่มิกนะครับผม MickiePP นะครับก็วันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์กับพี่มิกวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์กับพี่มิกนะครับโดยที่ว่าเราจะเล่น smoke อย่างเดียวแล้วเราก็จะ roleplay เป็นทหารเล่นกับเพื่อนๆนะครับในตี้ของเราก็เดี๋ยวมาดูรับชมความสนุกความมันกันได้นะครับในเกมไปดูกันเลย วันนี้เราก็จะมาเล่นโหมด Team Deathmatch กับ MickiePP ครับ
มันมีสองด่านเหรอ
ใช่พี่มันมีสองด่าน จะมีด่านนี้แล้วก็ด่านหนึ่งอ่ะมาขอเป็น
เออ
Omen แล้วกันตัว main เลย
โอ้บาสไม่เอาตัวง่าย
มาเอาตัวง่ายดิอะไรอ่ะ
เอาตัวที่แบบเชลเยอะอะอยากโชว์เยอะ
เอาโชว์ได้โชว์
ว้า
<laughs> แล้วลืมตัวละครแล้วเลย
มันเหลืออะไรบ้างวะ
นี่ไงพี่
บิมแมสซ่าแล้วอะไร
นี่ไงพี่เนี่ยครบแล้วครบละ
เออไวเปอร์
เออ Viper แล้วเลี้ยงเหลือ Viper อยู่
หมดได้ไงวะบาส
ไม่แต่เรามีเอ้ยพี่เราเอา Frenzy ป่ะ win แรกเดี๋ยวเราเอา Frenzy แล้วเราก็ smoke
เพนซี่นี่เราต้องเอาปืนที่ยิงใกล้ทุกราวอ่ะ
เออ Frenzy Frenzy เราเอาปืน Frenzy ยิงใกล้
เน้นแบบยิงใกล้เท่านั้นน่ะ
ไอ้น้องๆน้องๆน้องๆฟังพี่
ครับพี่
น้องๆฟังพี่เราจะมี smoke ใช่ไหมเราเอาปืนใกล้เราปืนใกล้น้องๆ
ไอครับ
Frenzy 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 เดี๋ยวเรา
ได้ครับท่าน
smoke ไปพร้อมกันโอเคปะ
Yes sir, yes.
ครับท่าน
ไป smoke ไปลุยลุยลุย smoke เลยน้อง smoke เลยเดี๋ยวพี่ smoke ข้างหน้าให้
ไม่แทน ปิดไมค์ไม่จะมีทำไมหรอกสโมกก่อน
ไม่ใช่ปิดในนี้ปิดในนี้ปิดในเกมปิดในเกมปิดในเกมเดินเข้ามาน้องเดินเข้ามาเดินเข้ามา
ได้ครับท่านได้ครับท่าน
มันอยู่ใน smoke อยู่ใน smoke
Left side one, left side one.
เกม ปิดยังไงวะ
อยู่ใน smoke อยู่ใน smoke
ไอ้บาส
อยู่ใน smoke ไปต่อไปต่อพลทหารอย่าหยุดอย่าหยุดเราต้องเดินใน smoke เราต้องเดินใน smoke ตอนนี้เดินใน smoke น้อง ลุยต่อลุย
Yes sir, yes sir, comrade.
ต่อ
บาสเดี๋ยวก่อนเก็บบาสก่อนปิดยังไงวะ
ไม่ไหวเฮ้ยใครอยู่ข้างหลังอะใครอยู่ข้างหลังอะเฮ้ย regroup ทหาร
เออ
regroup regroup regroup
ได้ครับท่านได้ครับท่าน
regroup ก่อน regroup ก่อนเรามี smoke เรามี smoke
ได้ครับผม ครับได้ครับได้ครับ
เรามี smoke เลยทุกท่านรอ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 
หนึ่งตัวทางตะวันตก
แอบไว้แอบไว้เดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวมันต้องมา
มันสโมกบ้างว่ะ
เดี๋ยวมันต้องมาเดี๋ยวมันต้องมารอเลยรอเลย เดี๋ยวแฟดแฟดออกแล้วปาดนะแฟดปาด
ไป
โอ้ยมันไรเวอร์จัด เราเป็น
ท่านครับเอายังไงครับท่าน
Stinger ครับ Stinger Stinger ครับเดินต่อครับทุกท่านเดินต่อเราอย่าไปกลัวเราเน้นทางขวาครับเราเน้นปู
เปลี่ยนแล้วเหมือนกัน เว้ย
smoke ทางขวา เราเน้นปู smoke ครับเราเน้นปู smoke Reyna อยู่ข้างบน Reyna อยู่ข้างบน
เฮ้ย
เรน่าโลครับท่าน
มันเข้าขวัญหมา
Omen Omen ข้างบน Omen ข้างบน Omen อยู่บนครับ Omen เจ็บมาก Omen เจ็บมาก
จะตายครับท่าน
ลุยต่อครับอย่าลืม smoke ไปทางขวาอย่าลืม smoke ไปทางขวาทุกท่าน
ท่านครับท่านครับตามผมมาผมมีแผลครับผมมีอติท่านมาครับมาครับ
มาครับมาครับ ulti ครับ ulti
แผนว่าไงแผนว่าไง
ครับผมอติครับมาเลยครับ
แผนขึ้นไปทางขวาครับแผนขึ้นในทางขวาในทางขวา
โอ้ยผมตายแล้วท่าน
เก็ตเขา จะตายครับท่าน
ใครปู smoke ไปไปไปเราเล่นใน smoke ครับเราเล่นใน smoke
เฮ้ยหลังมาหลังมา
โอ้ยมันยิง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 
หลังมาอีกตัวครับท่าน
เราเล่น Spectre ครับเราเล่น Spectre เราเล่นปืนวิ่งยิงครับ โดนครับผมโดนครับอย่างนี้
ท่านครับผมลืมเปลี่ยนปืน
สมมติครับท่านสมมติครับ
smoke แล้วครับผม smoke แล้วครับผมแฟดครับ แฟดแฟดแฟด
ไปครับไปครับออกครับออกครับ
ไปครับผมไปครับผมออกครับออกจาก smoke ครับ
ท่านผมโดนไม่หยุดเลยท่าน
เจ็บ
โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด เดินครับเดินครับเดินครับ เราลุยกันต่อครับผม
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับท่านตรงนี้ครับตรงนี้ครับ
สวยครับสวยครับโอ้ยผมโดนทะลุ smoke ผมโดนทะลุ smoke แบบผมได้ไง
โอ้ย บาสทำไมบาสตายเยอะจังวะ
ตายเยอะเหรอพี่ ไม่ได้เมมมาเลยนี่ไงมาละเดี๋ยวเอาให้ นักแข่งเก่าขออนุญาตเมม
เฮ้ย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 
เดินให้ครับ
เจ็ดโลครับท่านเจ็ดโล
จับไปอยู่ข้างบนครับช่วยผมด้วยสุดยอดครับพี่ จะตายครับ
แชมเบอร์ตายครับท่าน
โอเคตายตายตายขวาตายครับผมขวาตาย
เลน่าโลครับแต่น่าจะดูดเลือดไปแล้ว
สมมติครับท่านสมมติครับท่านจุ่มครับจุ่ม
จุ่มครับจุ่มใน smoke ครับจุ่มใน smoke
เจ็ดหลังครับ
โอ้ย
หลังมาครับ
เจ็ดหลัง
หลังมาแล้ว
สองหลังสองครับ
สายสอง
ไม่รู้ครับอยู่ใน smoke ครับผม
จุ่มครับจุ่มครับ
จุ่มครับจุ่มครับ
สมมติให้ต่อเราหมดจะจุ่มเปิดให้ครับพี่
smoke ครับ smoke ครับ
จุ่มต่อจุ่มต่อครับจุ่มต่อ
จุ่มต่อครับผมจุ่มต่อครับเล็งซ้ายให้ครับเล็งซ้ายให้
โอ้ยผมรู้ครับผมรู้ครับ
บอกไปอย่ามาเด็ด
ตายครับผมตายครับ
ยิงแล้วครับยิงแล้วครับ
เออ
ตัวครับ ตัว
อัดเข้าไป
โอ้เจ็บเจ็บสุดยอดครับพลทหาร
สวยครับสวย
อัดเข้าไป สรุปมันว่าโอเมน
มันโอเมนมันเลยอะ
หรือว่าจริงๆแล้วมันก็ตัวไหนก็ได้วะ
ตัวไหนก็ได้พี่จริงๆป่ะเฮ้ยแต่หมายว่าถ้ามันอะถ้าพี่จะเอาหนุกอะบันว่า Viper แล้วพี่ก็ไปแคมป์อยู่ใน smoke อะ smoke ตรงอื่นมา cooldown นานเว้ย เดี๋ยวบัสลองเล่น Viper แล้วพี่เล่นไอ้ตัวนั้นเลยเดี๋ยวเรามาอยู่ Viper เดี๋ยวพี่เดินตามบัสเลย
ตัวอะไร
บัสเล่น Viper เออพี่เล่น
ฮาร์เบอร์นะ
Harbor แล้วเราก็อยู่ตรงนั้นละเราไปแคมป์เลย โอเคไม่มี Viper
ได้ไหมครับท่าน
เอาเป็น Brim แล้วกัน
บาสมันบอกว่ามันจะเล่น Viper
แต่ไม่มี Viper Harbor เอ็ม Harbor
อ้าวมันไม่มี Harbor เหรอ
ไม่มีพี่
โอ้
พลทหารฟังครับตอนนี้ผมมีแผนฟัง IGL เก่าครับผม
ได้ครับท่าน
ฟัง ครับเราจะทำการ smoke ตรงนี้ผัดกันไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะไปนั่งจุ่มกันอยู่ตรงนี้โอเคไหมครับ เราจะไปนั่งจุ่มกันอยู่ตรงนี้5คนเราจะห้ามขยับไปไหนเลยใครตายคืออ่อนดูไม่ดี
ได้ครับท่าน ได้ครับ
ไปครับผมลูกแรกให้ครับไปครับยืนครับยืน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 
ไปครับไปครับ
ยืนไว้ครับยืนไว้ ยืนไว้ครับยืนไว้ยืนไว้
วงกลมไหมครับป้าเป็นวงกลมไหมครับ
สวยครับสวยครับ เขาไม่เห็นเราครับเขาไม่เห็นเรา มีใครมีสมองอะไรต่อไหมโอ้ย ลงแตกครับแตกล้างแตกล้าง แตกล้างแตกล้าง
เฮ้ยมันต้องใช้คนที่ทะลุควัน
โอ้ยแตกล้างแตกล้าง มาสโมกต่อครับผมสโมกให้ต่อครับผม โอ้โหเรน่าให้เม็ด
อยู่ได้ครับไม่รู้
โอ้ยโอ้ยเมาเมาโอ้ย
มันไปไหนวะ หาทางไปไม่เจอแล้ว
เฮ้ยเรามาแคมป์ตรงนี้กันดีกว่าครับเรามา
ท่านแผนว่าไง
ห้องนี้ไหมห้องนี้ไหมครับท่านห้องนี้ไหมห้องนี้ไหม
แคมป์ตรงนี้ดีกว่าเราอยู่ในห้องดีกว่าครับเราอยู่ในห้องนี้ดีกว่า เรารอครับเรารอครับเรารอครับ
นี่เราดูสองให้
เราดูสองทางได้ครับเราดูสองทางได้
มาแล้วครับท่านมาแล้วครับ
ตายครับผมตายครับตายครับ
สมองครับสมองครับ
โอ้ยมาเต็มเลยครับมาเต็มเลยมาเต็มเลย
สมองครับสมองครับ
เราจะไปทำการยึดห้องนี้คืนเราจะไปทำการยึดห้องนี้คืน
กำลังเสริมมา
โดนสตันกันทุกคนเลย
ท่านผมโดนตันท่าน
สมองครับสมองครับ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเราเดินไปเราเดินไปเราเดินไปเรายิง
ไปได้อย่างนี้แหละ
จุ่มครับจุ่มครับจุ่มครับจุ่มเลยครับท่าน
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด เดินไปผมอย่าหยุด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 
อย่าหยุดอย่าหยุด
ผมไม่ได้อยู่เลยครับท่าน
หมดทีม
แม่งไม่ทันทั้งตัว
เราเดินกันไปต่อครับผมเราเดินกันไปต่อครับ
ไม่ต้าครับท่าน
เดินไปต่อครับอย่าหยุดครับอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
ไปครับจุ่มครับจุ่มครับจุ่ม
จุ่มครับจุ่มจุ่มจุ่ม
ไอ้ตัว
โอ้ยโดนสแปมโอ้ยโอ้ยฟันมันฟันมันฟัน
ไอ้
สู้เขาครับ MickiePP สุดยอดครับ MickiePP
สุดยอดครับ
อะไรกันนี่
สมองครับท่านสมองครับ
ตายครับตายครับผมโอ้ยโอ้ย reload ครับ reload เอาละครับพลทหารเราถึงเวลาที่เราจะต้องจริงจังกันนิดนึงเราโดนนำกันอยู่นะครับ
เฮ้ยห ลังมาแล้วหลังมาแล้ว
ในเวลาที่ Teeta ต้องเอาจริง Teeta เอาจริงแล้ว
เออตายไป
โดนไง ไม่ไหวไม่ไหวอุ้ยแฟดออกมาแฟดออกมาแบบนี้ไม่ดีแบบนี้ไม่ดี
ไปจุ่มไหมครับท่านกระมกไป
เฮ้ย
เราต้องมาช่วยติไวเปอร์ท่านติไวเปอร์โคตรโกงนะครับท่าน
มันเดินอยู่ทางซ้ายครับมันเดินอยู่ทางซ้ายเยอะมากครับ
โอ้ยยังสุดอ่ะ
ตายครับผมตายครับตายหมดครับตายหมดครับ
เฮ้ยไม่ตายทุกคนเลย
ตายครับตายครับผมเนี่ยตายครับ
ผมมาตีได้หมดเลยครับท่าน
ฟันหมดแล้ว
สวยครับ
เฮ้ย
ผมเอ็ดครับผมเอ็ด
โอ้ยลูกปั๊บอยู่ห้องลูกห้องอยู่ห้องขวาครับ
โอ้ ยลูกซองลูกซองลูกซองอยู่ทางขวาครับลูกซองอยู่ทางขวาระวังลูกซอง สวยครับเราต้องการแค่10 kill เราต้องการแค่10 kill
ปีไฟ
พี่อย่างนั้นพี่
โอ้
เฮ้ย
ผมล่วง
โอ้ ขวามาแล้ว
นี่ผมปิดตัวสุดท้ายให้ครับ
มันจบแล้ว
สวยครับ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมีปากดีก่อนจบเกมด้วย
skill มีปากมีเสียงวะ
มีปากมีเสียงแล้วล่ะ
เออ
<laughs> ไอ้ยสนุกว่ะพี่มิกสนุกว่ะพอเล่นกับเพื่อนแล้วมันเป็น smoke มันสนุกว่ะ
เออ
สนุกสนุกสนุกพอยิ่งสื่อสารด้วยมัน <laughs> ขอบคุณครับไอ้ขอบคุณน้องไอ้น้องๆขอบคุณด้วยครับน้องๆขอบคุณครับ
ไม่ ภาพแม่งเปลี่ยนเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับครับท่านครับ
แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับบาสเล่นกับพี่มิกนะโอ้โหค่อนข้างสนุกเลยนะครับก็เล่น smoke กับเพื่อนได้มีการสื่อสารเล่นแบบฮาๆเล่นกับเบนตี้มีคอนเทนต์แบบ roleplay กันนิดกันหน่อยเป็นโหมดที่เล่นกับเพื่อนที่ค่อนข้างสนุกครับผมก็ฝากคลิปต่อๆไปกันด้วยครับขอบคุณมากครับผม